ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว กล่าวในการปาฐกถาอาลีวัญญเสวี ครั้งที่ สามสิบสี่ เรื่องการแพทย์และหมอในอนาคต ในการประชุมวิชาการนานาชาติ ของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ว่าการแพทย์และสาธารณสุขไทยหลังโควิด สิบเก้า มีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะการถอดบทเรียนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรคติดเชื้ออุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำจะเกิดขึ้นอีก เพราะตอนนี้เกิดเฉลี่ยแล้ว สี่ ปีต่อครั้ง ดังนั้นประเทศไทยต้องสามารถพึ่งพาตนเองทางยาและวัคซีนให้ได้มากที่สุด พร้อมทั้งเร่งรับมือการทำวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเช่น เอ ไอ แพลตฟอร์มในการคาดการณ์ให้ทราบก่อนล่วงหน้าเพื่อใช้ในการบริหารและควบคุมสถานการณ์ในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ และทำให้แพทย์มีเวลากับคนไข้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้บทบาทของแพทย์ต้องมีการปรับเปลี่ยนจากหมอที่ซ่อมสุขภาพ มาเป็นหมอที่สร้างสุขภาพและเสริมสุขภาพให้มากขึ้น รวมทั้งเชื่อมโยงกับบุคลากรอื่นๆ อาทิเช่นนักโภชนาการ นักกายภาพบำบัด และส่งเสริมการออกกำลังกาย อาหารที่เหมาะสม การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และที่สำคัญต้องให้ความสำคัญกับการแพทย์แบบองค์รวม โดยมีแพทย์ประจำครอบครัว แพทย์ประจำชุมชน ตลอดจนการแพทย์ทางเลือกที่นำไปใช้ เพื่อเชื่อมโยงศาสตร์กับการแพทย์ ทั้งแพทย์กระแสหลักรวมทั้งการแพทย์แผนไทย การแพทย์ของโลกตะวันออกเข้ามาด้วยกัน และต้องมีการปรับจากระบบการแพทย์ที่ถือเป็นค่าใช้จ่าย ให้เป็นแหล่งรายได้ของประเทศ พัฒนาและผลิตบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล เทคนิคการแพทย์ และบุคลากรสาธารณสุข โดยผสมผสานทั้งบริการสาธารณะ และการสร้างรายได้อย่างมีความเหมาะสม